สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ผมคนบ้านๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ ท่านที่กำลังใช้แอปทางรัฐอยู่ แต่ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปได้นะครับ แอปแจ้งเตือนให้ปิดการใช้งาน USB Debug และ Wireless Debug อยู่ภายใต้เมนูทางเลือกผู้พัฒนา แจ้งเตือนตามรูปภาพนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo และ OPPO นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าเมนูทางเลือกผู้พัฒนาว่ามันคืออะไร เอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาสั้นๆง่ายๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เมนูทางเลือกผู้พัฒนานะครับ อยู่ภายใต้เมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะครับ เอาไว้สำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับ อย่างเช่น หาจุดบกพร่องของ USB และอื่นๆนะครับ สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ เอาไว้สำหรับปรับแต่งโทรศัพท์ของตัวเอง อย่างเช่น ปรับแต่ง GPU และ RAM นะครับ และปรับแต่งอื่นๆอีกมากมายนะครับ เมื่อเราเปิดเมนูทางเลือกผู้พัฒนาทิ้งเอาไว้นะครับ เราไม่สามารถเข้าใช้งานแอปทางรัฐได้นะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนี้เลยนะครับ เมนูทางเลือกผู้พัฒนานะครับ โทรศัพท์บางยี่ห้ออาจจะเรียกเมนูไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะเรียกเมนูนักพัฒนาแอป หรือเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แต่มันเป็นความหมายเดียวกันนะครับ ก็คือเมนูทางเลือกผู้พัฒนานั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการปิดใช้งานเมนูทางเลือกผู้พัฒนานะครับ เพื่อเข้าใช้งานแอปทางรัฐนะครับ มี 2 วิธีนะครับ วิธีที่1นะครับ ปิดผ่านแอปทางรัฐได้เลยนะครับ จะมีปุ่มไปที่ทางเลือกผู้พัฒนาเลยนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ เพราะระบบมันก็จะนำพาเราไปปิดเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายในวิธีนี้นะครับ เพราะว่าเราสามารถกดเข้าไปปิดได้เลยนะครับ แต่ผมจะมาอธิบายนะครับในวิธีที่2นะครับ ปิดทางเลือกผู้พัฒนาที่เมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะครับสำหรับคนที่หาเมนูทางเลือกผู้พัฒนาไม่เจอนะครับ ใช้วิธีที่2ได้เลยนะครับ ผมจะอธิบายสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อยอดฮิตเลยนะครับ vivo และ OPPO นะครับ เพราะบางคนหาเมนูทางเลือกผู้พัฒนาไม่เจอนะครับ เริ่มต้นที่โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกระบบ เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป หลังจากนั้นให้เรากดปิดได้เลยนะครับ สำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ ถ้าเราหาเมนูนักพัฒนาแอปไม่เจอนะครับ ให้เรานะครับทำแบบนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือกหมายเลขบิล แล้วกดย้ำๆ 7-8 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หน้าจอจะแสดงข้อความ ตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากลับมาที่การตั้งค่า เลือกระบบ เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป หลังจากนั้นให้เรากดปิดได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ OPPO นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หลังจากนั้นให้เรากดปิดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ สำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ OPPO นะครับ ถ้าเราหาเมนูนี้ไม่เจอนะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือกเวอร์ชัน แล้วกดตรงที่หมายเลขบิล กดย้ำๆ 7-8 ครั้งนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอนะครับ หน้าจอจะแสดงข้อความว่า ขณะนี้คุณอยู่ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่การตั้งค่านะครับ เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้เรากดปิดสำหรับตัวเลือกนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ เมื่อเราปิดเมนูทางเลือกผู้พัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาลองเปิดแอปทางรัฐดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราปิดเมนูทางเลือกผู้พัฒนาเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่สามารถเปิดแอปทางรัฐได้นะครับ ระบบมันแจ้งเตือนให้เราปิดUSB debug หรือว่า Wireless debug นะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับ เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ สามารถทำได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ข่าวสารดีๆ จากผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ